ดีแม็กครับดีแม็ก ถึงจะรุ่นเก่าแต่ก็ยังเร้าใจอยู่ครับดูสิโอ้โห แอบถ่ายเจ้าของนะฮะ ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับ คนขับรถคอกนะฮะเวลาจอดรถปุ๊บนี่ก็ต้องเซลฟี่กันหน่อยโซเชียลกันนิดนึงหล่อมากครับคันนี้ฮะ ดีแม็กครับน่าจะเป็นโกซีดีนะฮะ ทรงสวยครับหน้าเชิด ท้ายต่ำนิดนึง ใส่เพลาลอยครับใส่เพลาลอย ชีวิตติดเพลาลอยครับนี่ฮะ กำลังจะเดินทางแล้วครับนะฮะมาเข้าห้องน้ำ โอ้โหสุดยอดครับ แจ๋วมากเลยดูดิฮะ กำลังจะเดินทางแล้ว เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะโอ้โหหล่อมากเลยครับหล่อมากเลยสุดยอด